สวัสดีครับท่านเกษตรกรครับ วันนี้นะครับผมอยู่กับ พี่นิกรแล้วก็อาจารย์ชยุทธนะครับ ซึ่งสองท่านเนี่ยมีแตกต่างกันคือทางพี่นิกรเป็นเกษตรกรที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทสุขอุดมเราคือ สารปรับปรุงดินตาจักรวาล และก็พลังเพชร789นะครับ ส่วนอาจารย์ชยุทธนี่คือในฝ่ายของโรงงานและนักวิชาการของผลิตภัณฑ์ด้านนี้นะครับ วันนี้เรามาเริ่มที่พี่นิกรก่อนนะครับ
ครับ
ในฐานะที่เป็นผู้ได้ใช้ผลิตภัณฑ์นี้แล้วเนี่ย ไปใช้กับอะไรพี่แล้วเป็นผลยังไง
สวัสดีครับผมเกษตรกรครับนิกรอยู่อำเภอทุ่งหัวช้างครับ ผมใช้ผลิตภัณฑ์ของจักรวาลใช้กับลำไยครับแล้วก็ เงาะครับ ผมใช้ ถามว่าดีไหมดีมากๆเลยครับ ใช้กับเงาะแค่2 ครั้ง ได้ทั้งขนาดลูกแล้วก็ใช้ อะไรนะ
พลังเพชร
พลังเพชร 789พ่นข้างบนแค่2 ครั้งเอง แต่เงาะได้คุณภาพมากๆเลยตอนนี้ครับ ปรากฏว่ามีคนมาสั่งกล้าพันธุ์ก็เยอะมากนี่ครับแล้วก็ลำไยก็หลังจากเก็บเกี่ยวเสร็จผมก็ ใส่ปุ๋ยจักรวาลเข้าไป ก็แตกใบอ่อนพร้อมกันมากเลยครับแล้วก็ตอนนี้ก็กลับมาอีก10 กระสอบเพราะว่าจะใส่รอบ2อีกเพื่อให้แตกใบอ่อนอีก2 ครั้งเพื่อเตรียมต้นไว้จะ พ่นสารก็ปีต่อไปครับ
มีความประทับใจและมีความมั่นใจไหมครับ
ครับมีความประทับใจมากๆเลยครับและมีความมั่นใจอย่างมากที่สุดเลยครับ